เรื่องคำพรจากใต้หมอน ทำไมสิวต้องขึ้นตอนนี้ด้วยนะ อายะพึมพำกับตัวเองหน้ากระจก พลางใช้นิ้วแตะสิวเม็ดเป้งบนแก้มอย่างหงุดหงิด ในขณะที่กำลังไถหน้าจอโทรศัพท์ เพื่อหาวิธีรักษาสิวแบบเร่งด่วน เธอก็ได้ไปสะดุดตากับหัวข้อในฟอรัมลึกลับแห่งหนึ่ง เคล็ดลับหน้าใสในคืนเดียว แค่จับแมลงสาบใส่ไว้ใต้หมอน อายะขมวดคิ้วด้วยความรังเกียจ แต่ความสิ้นหวังก็ทำให้เธอหยุดอ่าน
คืนนั้น ความลังเลของอายะก็พ่ายแพ้ต่อความปรารถนาที่จะมีใบหน้าที่งดงาม เธอใช้ขวดโหลแก้วไล่ต้อนจับแมลงสาบตัวใหญ่สีน้ำตาลเข้มที่วิ่งพล่านอยู่ในครัว เสียงขาเล็กๆของมันขูดจับแก้ว ดังน่าขนลุก ขณะที่เธอปิดฝาขวด และนำมันไปยังห้องนอนของเธอด้วยหัวใจที่สั่นระรัว
อายะตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด สิ่งแรกที่เธอทำคือ ควานหาขวดโหลใต้หมอน แต่มันกลับว่างเปล่า เธอรีบวิ่งไปที่กระจก และต้องเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง ใบหน้าของเธอเรียบเนียน ไร้สิว และดูกระจ่างใสอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันได้ผลจริงๆด้วย เธออุทานด้วยความดีใจ
อายะมีความสุขกับผิวใหม่ของเธอได้ไม่นาน เธอก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่ากังวล เธอเริ่มกระหายของหวานและเศษอาหารอย่างรุนแรง และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในความเงียบ เป็นเสียงที่ฟังดูคล้ายเสียงเสียดสีของเปลือกแข็งๆ
วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า อายะก็สังเกตเห็นรอยประหลาดที่กลางหลังของเธอ ผิวหนังบริเวณนั้นมีสีเข้มขึ้นและแข็งกระด้างราวกับเปลือกของแมลง เมื่อเธอลองสัมผัสดู เธอก็รู้สึกเย็นเฉียบและไร้ความรู้สึกโดยสิ้นเชิง ความกลัวเริ่มเกาะกุมหัวใจของเธอ
การเปลี่ยนแปลงเริ่มส่งผลต่อการรับรู้ของเธอ แสงสว่างจ้าทำให้เธอปวดตา และเธอพบว่าตัวเองชอบอยู่ในที่มืดๆมากขึ้นเรื่อยๆ โลกในสายตาของเธอเริ่มบิดเบี้ยวเล็กน้อยที่ขอบ คล้ายกับมองผ่านเลนส์ตาของแมลง เธอมักจะได้ยินเสียงคลิกเบาๆในหัว ทุกครั้งที่หันมองไปรอบๆ รินะเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของเพื่อนสนิท อายะกลายเป็นคนเงียบขรึมและหลบเลี่ยงผู้คน วันหนึ่ง รินะตัดสินใจไปหาอายะที่บ้าน แต่เมื่ออายะเปิดประตู รินะก็สังเกตเห็นว่า ดวงตาของเพื่อนเธอ ดูโตและดำสนิทผิดปกติ และมีหนวดเส้นเล็กๆสีดำคู่หนึ่ง ขยับไหวอยู่ใต้ปอยผมของเธอ คืนนั้น อายะตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังชอนไชอยู่ใต้ผิวหนัง เธอวิ่งไปที่กระจกและกรีดร้องออกมาด้วยความสยดสยอง ภาพที่สะท้อนกลับมาคือใบหน้าของเธอที่กำลังบิดเบี้ยว ครึ่งหนึ่งยังคงเป็นมนุษย์ แต่อีกครึ่งหนึ่งกลับถูกแทนที่ด้วยเปลือกแข็งสีดำ ขากรรไกรที่เหมือนคีม และดวงตากลมโตสีดำสนิทของแมลงสาบ สัญชาตญาณดิบที่ไม่ใช่ของเธออีกต่อไปกำลังควบคุมร่างกายของเธอ อายะคลานไปตามพื้นห้องอย่างมุมง่าม มุ่งหน้าไปยังมุมที่มืดและอับชื้นที่สุดในบ้าน เสียงกระซิบในหัวของเธอดังขึ้นเรื่อยๆ มันคือเสียงเรียกของราชินีที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นใหม่ในร่างของเธอ รีนาที่รู้สึกเป็นห่วงจนทนไม่ไหว ตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านของอายะ เธอพบว่าบ้านทั้งหลังเงียบสงัด และมีกลิ่นอับชื้นแปลกๆ เธอเดินตามเสียงขยับเขยื้อนเบาๆ ไปยังห้องนอนของอายะ และสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เธอแทบสิ้นสติ ตรงมุมห้องมีรังขนาดใหญ่ที่สร้างจากเศษผ้าและสิ่งของต่างๆ กำลังเต้นเป็นจังหวะ และจากภายในรังนั้น มีดวงตาสีดำสนิทนับร้อยดวงกำลังลืมขึ้นมาจ้องมองเธอ